และช่วงนี้นะคะเรากลับมาเปิดศึกกันต่อกับ
ชักศึกเข้าบ้าน หัวหน้าคะหนูเนี่ยทราบมาว่าพี่น้องเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยจนแทบจะไม่เคยทะเลาะกันเลยเพราะสนิทกันมากจริงหรือเปล่าคะ
จริงค่ะ
จริงครับไม่ค่อยทะเลาะกัน
ห่างกันเยอะไหมห่างกันอายุห่างกันเยอะไหมคะ
8 ปีครับ
พี่กุ้งปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ฮะ
เฮ้ย
อายุก็23
โอ้โห
23มากี่ปีแล้วครับผม
33
พ่อคะเห็นบอกว่าเวลาเล่นลิเกเนี่ยมีกฎเหล็กเลย คืออะไร
กฎเหล็กก็คืออย่างแฟนเพลงแฟนลิเกนะเวลาบางทีเวลาเขาให้รางวัลกุ้งอย่างเงี้ยนะเขาจะหอมแก้มอะไรเงี้ยนะเราไม่ว่าคนดูหอมแต่บางคนไม่อย่างนั้นพอให้รางวัลแล้วเอียงแก้มให้กุ้งหอม ผมไม่ได้เลยแล้วก็ลูกน้องในคณะก็ห้ามหมดเลย
ทำไมอะคะ
คือบางทีคนเขามีครอบครัวใช่ไหมเขามีพ่อมีแม่มีลูกอะไรเงี้ยเขาเห็นแล้วภาพมันออกไปมันไม่ดี
แล้วคุณกุ้งมีวิธีทำไงเกิดเขาแบบเอียง
มีก็เคยครับแบบเวลาหอม หอมหอมหอมหน่อยสิหอมหน่อยสิแล้วก็ บางทีก็
ทำไปเฉย
บางทีก็อย่างนี้หน่อยอะไรอย่างนี้ หรือแก้มชนกันก็ยังไม่น่าเกลียดอะไรเงี้ย
ครอบครัวนี้เขารักกันมากนะครับตอนพ่อป่วย เห็นบอกว่าสองคนพี่น้องร้องไห้กัน มันเรื่องราวมันเกิดเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือ ช่วงนั้นผมไปคอนเสิร์ตต่างประเทศไปที่ญี่ปุ่นกับน้องไปด้วยกันทั้งคู่แล้ว ก่อนที่ ไปเนี่ยพ่อก็ไปตรวจสุขภาพ พอตรวจสุขภาพเนี่ยพ่อก็เป็นเบาหวานไงเป็นเบาหวานอยู่แล้วไปตรวจมาเขาบอกว่ามีจุดอะไรอยู่ที่ตับ แล้วก็โอ้ยตายตายตายคืออยู่ต่างประเทศแล้วแบบเราก็โทรกลับมาตลอดครับโทรกลับมาคุยว่า
ตอนนั้นเนี่ยฟันธงอย่างเดียวว่ามันคือ
ใช่
คิดว่าเป็นมะเร็งเลยครับ
ผมก็ว่าประมาณ6 เดือนอยู่ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วพ่อในแพทย์สมหมายเนี่ยแกเห็นผอมไปเยี่ยมแกบอกเฮ้ยทำไมผอมอย่างนี้เนี่ยจาก63เหลือ58ดำด้วยดำด้วยนอนพอบอกให้นอนก็กดบอกเฮ้ยมีก้อนอะไรในตับวะแกพวกนี้แกเป็นหมอมะเร็งด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ผมบอกแกให้ไป MRI เลยรีบส่งด่วนเลยผมก็ไป ทั้งไปเอ็กซเรย์กันทั้งแม่เขา ส่งไปหาลูก
โทรรายงาน
คือครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่ใกล้ชิดกันมาตลอดตั้งแต่เป็นกุ้งมาเนี่ย ไม่เคยห่างกันเลย คือพ่อเนี่ยเป็นคนที่รักลูกมากคือทุกอย่างเนี่ยทำได้เพื่อลูกแล้วจนแบบพอแกรู้สึกป่วยแกก็แบบ ทำแบบแข็งแรงอะ แต่เราอยู่ที่นู่นอะแบบ พ่อจะเป็นอะไรไหม กลัวมากที่สุดพ่อบอกไม่เป็นไรลูกถ้าเกิดพ่อเป็นอะไรก็6 เดือนโอ้โหเราแบบ ใจแบบ สลายอะพูดง่าย
ตอนนั้นพูดกับคุณพ่อว่าไงบ้าง
คือบอกพ่อมันคงไม่เป็นไรหรอกพ่อใจเย็นนะก็คือให้กำลังใจเขาแล้วไม่อยากร้องให้เขาร้องไห้ให้เขาเห็นเดี๋ยวเขา จะขาดกำลังใจ
ก็คือแบบพอวางสายไปก็แบบร้องไห้
นะฮะอยาก
ตอนที่ไป MRI อยู่ในห้องเกือบ4 ชั่วโมงนะตั้งแต่หัวยันเท้า น้องแม่แฟนผมแล้วก็เนี่ยน้องนะอีก2-3 คนนั่งร้องไห้อยู่นอกเขาก็ไม่เล่าฟังเล่าตอนหลัง เพราะผลออกมาแล้วพ่อก็ให้โล่งใจ
พอผลออกมา
คือ
แม่โทรไป
ค่ะ
บอกว่ารู้สาเหตุแล้ว ไม่พบเชื้อมะเร็ง
ไม่มี
เกิดจากพ่อกินกาแฟลดความอ้วน
มันหักมุมอ่ะ
คืออย่างนี้สาเหตุที่กินไม่ใช่อะไรไม่ใช่ว่าอยากจะลดไม่ใช่อย่างนั้นผมคนเล่นกีฬาอยู่แล้วชอบเล่นกีฬาไปเล่นงานหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของเขาผลิตกาแฟไปเล่นเขาให้มาลังเบ้อเร่อเลยเขาให้มา ไม่ได้อ่านที่ไม่ได้อ่านเพราะอะไรเราอายุเยอะตัวมันเล็กมากก็ไม่ได้สนใจ
เป็นกาแฟ
จะออกเดินก็ชงถึงโรงลิเกจะเล่นลิเกก็ชงกินวันนึง3 ซองบางทีเงี้ยขากลับก็ชง
มันเหมือนว่ามันทำให้อยากข้าวใช่ไหม
ไม่อยากข้าวใช่
ข้าวผมเป็นคนกินข้าวเก่งมาก
หมายความว่า เราดื่มกาแฟเยอะ
ใช่
ไม่ใช่คือกาแฟมัน
เป็นกาแฟลดความอ้วน
มันทำให้เบื่ออาหาร
แต่ว่าตอนนี้คุณพ่อก็ไม่ได้เป็นอะไรแข็งแรงดีเราก็ยังคงเราได้เห็นว่าแบบลูกๆเนี่ยเป็นห่วงคุณพ่อมากแค่ไหนแต่คุณพ่อเองก็เป็นห่วงลูกๆเหมือนกันนะคะถึงขั้นทำล็อกเก็ต ให้ลูกๆใส่ไว้ล็อกเก็ตอะไรคุณพ่อ
เป็นรูปผมกับแม่ครับว่าแม่จริงแม่เขาเป็นคนออกหัวคิดนะว่าทำให้ลูกคล้องคอคือว่าพ่อกับแม่เนี่ยเป็นความรักลูกมันเป็นรักที่บริสุทธิ์ซึ่งมันหาอะไรเปรียบไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าลูกจะมีอันตรายใครจะมาทำร้ายลูกเราสามารถวิ่งเข้าขวางโดยไม่ต้องคิดคือขวางเลยไม่ให้ลูกเป็นอะไรอย่างเดียวมันเป็นอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่ามันจะเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งนะไปคุ้มครองลูกเวลาลูกเดินทางนอกจากพระที่เรานับถือแล้ว
ซึ่งจริงๆนั่นเป็นเรื่องที่จริงนะคะพระในบ้านของเรา
ใช่ครับ
พ่อแม่เนี่ยแหละ
ดูจากในรูปสวยมาก
ครับ
คุณแม่สวยมาก
แม่ครับ
อยากเห็นจังเลยครับ
นี่มาไหมวันนี้มาด้วยนะ
มาเชิญฮะสวัสดีครับคุณแม่ เชิญบนเวทีเลยครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวยเลยเป็นนางเอกลิเกเก่าเหมือนกันตอนนี้เลิกเล่นเลยเหรอคะ
ตอนนี้ก็นานๆแบบคนรุ่นเดียวกันอยากดูก็เล่นให้เขาดูบ้าง
เขาไม่ค่อยเล่นแล้วเขาคุมเรื่อง
คุมอะไรตอนนี้คุณแม่ทำ
เหมือนผู้กำกับอ่ะ
เป็นคนให้เรื่อง
คุณแม่ขาสมุดนี้คือ
อันนี้เป็นสมุดเรื่องที่แม่เขียนไว้แต่ละเรื่องต้องอยู่ในสมุดนี้
อ๋อขออนุญาตดูนะคะ
แต่หนูอ่านไม่ออกแล้วลูก
แต่หนูอ่านไม่ออกลูก
40 กว่าเรื่องมั้ง
ประมาณ
40 กว่าเรื่อง
40 กว่าเรื่อง
50 เรื่องเลยครับ
นั่นก็คือเป็นหน้าที่ของคุณแม่
ครับ
แล้วทุกวันคุณแม่จะต้องมาบอกเรื่องกับให้ทุกคนนักแสดงทุกคนเหรอคะหรือยังไงคะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องใหม่ที่เราจะต้องเล่นแล้วก็ต้องบอกละเอียดหน่อยนึงว่าคนนี้เป็นตัวนี้คนนี้เป็นตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรื่องเคยเล่นประจำก็ไม่ต้องบอกก็บอกชื่อเรื่องอย่างเดียวว่าวันนี้เล่นเรื่องนี้
ลิเกมีพรสวรรค์อยู่อย่างหนึ่งก็คือ การอย่างละครนี่ต้องเอาบทไปอ่านลิเกนี่ไปถึงเล่าให้ฟังเลยอย่างคุณตั๊กมาอย่างเงี้ยมาเล่นกับคณะผมเนี่ยเป็นเจ้าเงี้ยทางแม่เขาก็จะเล่าให้ฟังเป็นเจ้าชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้เนี่ยไปนี่ไปเจอคนนี้ไปสู้คนนี้แพ้นู่นไปนี่ออกไปเล่นเลย
ประมาณนั้น
อ้าวแล้วเนื้อ
ออกไปเล่นเลย
ใช่ร้องด้นเราเองหรือไม่ร้อง
เองหรือบางทีบางเรื่องเนี่ยมันจะมีคำร้องลงท้ายไว้ให้
ใช่คำลง
คุณก็ต้องลงอันนี้นะคุณต้องลงอันนี้นะไปหาด้นกันเอง
กอลีกอลากอไลอะไรเงี้ยอย่างเขาบอกร้องกอไลนะคุณตั๊กก็ต้องออกไปร้องกอไลเพราะคนอื่นเขาต้องร้องกอไลเหมือนกัน
เพราะฉาก
โอ้โหอย่างนี้แสดงว่านักแสดงลิเกจะต้อง เก่งเรื่องเนาะ
ปัจจุบัน
เขาเรียก
ก็มีไหวพริบ
คำสมมติว่าวันนี้มารายการศึกสองบ้านคุณกุ้ง ร้องให้ฟังหน่อยมาศึกสองบ้าน
วันนี้มาศึก สองบ้าน พบสุวรรณ งามนัก ทั้งโกตี ตูนบริบัติ
ตูนบริบัตินักบริบูรณ์
แก้มยุยน่ารัก จริงนอนนั่น ถ้าแพ้ศึกสองบ้าน ก็คงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็บ้านใครบ้านมัน
โอ้โห
อย่างเงี้ยด้วยสดๆเลย
ต้องบอกว่านี่สดจริงๆนะไม่ได้เตรียมกันนะไม่ได้แบบให้เตรียมเขียนอะไร
ไม่มีครอบครัวนี้เขารักกันมาก
ค่ะ
ถึงเวลาแล้วคำถามสุดท้ายคุณจะต้องผิดบ้างสินะ
ใช่
คำถามของเราคือ
ทั้งสามท่านรู้หรือไม่ว่าแว่นตาอันไหนเป็นของคุณแม่
กันตัว มาเลย มาเลย
คุณแม่เชิญกลับบ้านไปก่อนเลยครับ
ยัง
กันตัวไปก่อน
โอ้โห และที่สำคัญ
ห้ามจับนะครับดูได้อย่างเดียว
เหมือนกันหมดทั้งสามอัน
จากสายตาดิ
เท่าที่ดูสังเกตดูนะ เลนแต่ละอันเนี่ย มีอันเนี้ย ขอวัดสายตาหน่อย
โอ้โห
ประกอบ
ปกติเคยหยิบคุณแม่แว่นคุณแม่มาใส่ไหมคะ
ไม่เคยใส่ครับเพราะว่าแม่เริ่มสายตายาวแล้วครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่ เบอร์สาม
เบอร์สามเลือกมาแล้ว
หมายเลขสาม
ตอบมาถูกโดยตลอดนะครับ
มาดูข้อนี้กัน
แล้วมาดูข้อนี้นะครับเขาบอกว่าบ้านนี้รักกันมากให้เปลี่ยนไหมครับ
ไม่เปลี่ยนรู้เลยว่าอะไร
แม่งงแม่
ยัง
จำไม่ได้ต้องเปิด
ใส่เลยก็ได้
คุณแม่ครับคุณแม่ ลองใส่ทีละอันเลยคุณแม่ เบอร์หนึ่งก่อนใช่ไหมสายตาหรือ
แม่ยังจำไม่ได้เลย
รู้จักเลน
งาน
เบอร์สอง ใช่ไหม และ
ต้องแบบว่าลง
เบอร์สามเบอร์สาม
ค่ะศึกข้อนี้นะคะบ้านวงเทวันชนะค่ะ
บ้านวงเทวัน นะครับ ได้ไป 4 เหรียญเพราะฉะนั้นเปิดโบนัส 4 ครั้ง
อ้าวเชิญเลยค่ะ
ถ้าเจอหน้าหัวหน้ารับ เจอหน้าหนูเจอหน้าน้องเลขารับ5,000แล้วเจอหน้าคุณสำรวยคนนั้น
ครับ
ไม่ได้อะไรและหยุดทันที พร้อมแล้วนะครับ มาเลยครับผม
มาเลยค่ะ
เลือกเลยครับ
ขอโดบก่อนครับโดบ
โดบก่อน
หนึ่ง
สอง
สาม5,000รับไปแล้ว
โบนัสครั้งที่สองเลือกเลยค่ะ
เลือกให้พี่เลือก
นี่อะไร
เลือก
Yes
อั
นนี้ VPSC นะครับ
อันนี้ VPSC
1 2 3
อ้าวเฉลยหน่อยดูสิว่า
มาดูก่อนนะครับว่า หัวหน้าโอ้โห โอ้โห
โดนนะ
โอ้โห
โดนหมด
หัวหน้าอยู่นู่น
เทพประกันภัย
ว้าว เมื่อกี้พูดดัชชี่แล้วไม่ยอมเลือกเลยค่ะ
จะเลือกกรุงเทพประกัน
และ
เทพประกันภัยวันนี้สรุปโบนัสกันหน่อยนะคะ วันนี้โบนัสของบ้านวงเทวันรับไป
5,000
เราก็ได้เห็นความน่ารักความอบอุ่น พร้อมกับฟังลิเกเพราะๆสดๆนะคะ ในศึก 2 บ้านกับครอบครัววงเทวันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ คุณผู้ชมคะแพ้หรือชนะไม่ได้แปลว่าใครรักใครมากกว่ากันนะคะ แต่ที่เราท้าประลองศึกเพราะเราอยากเห็นทุกๆคน
รักกันให้คึกคักรักกันให้ลึกๆในศึก 2 บ้าน
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้